สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงนะคะ แล้วก็เทรดได้รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่สัปดาห์เหมือนเดิมนะคะใน week เนาะใน time frame week แน่นอนนะคะ ทิศทางยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ราคาเนี่ยขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้สวิงล่าสุดนะคะ ยังไม่ได้เกิดสัญญาณ classic divergence อะไรนะคะ EMA กับกราฟนะคะ ก็ยังมีระยะห่างกันอยู่นะคะบ่งบอกถึงความเป็นเทรนด์นะคะ ไปได้ไกลแล้วก็มีโอกาสไปต่อตามทิศทางเดิมนั่นเอง พอเปิดไป time frame month นะคะ ก็ยังไม่เจอชุดของการพักตัวอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame week หน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบนั่นเองนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะเขาก็เกิดการพักตัว 1 แท่งนะคะ ซึ่งเป็นแท่งเทียนสีแดงเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA นะคะ เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดของการพักตัวตรงนี้อยู่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame day นะคะ ว่าสอดคล้องหรือว่าสนับสนุนกับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า พอ drop ลงมาใน time frame day นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยจากเดิมที่ราคา EMA ช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ EMA เขาชนหรือว่าสัมผัสกับกราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่งบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวตามเทรนหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเราก็จะรอให้เกิดเป็นภาพแบบนี้ ราคานะคะ ปรับตัวขึ้นไป เดิมทีเนี่ยราคาปรับตัวลงมาใช่ไหมคะ เกิดการพักตัวหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นไปเกิน 90 องศานะคะ เกินกดดีกรีด้วยนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเขาสามารถทำลายฝั่งซ้ายไปได้ด้วยเนี่ย ก็จะยิ่ง confirm ว่าซ้ายจบกำลังปรับเป็นขวานะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการพักตัวแบบนี้นะคะ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ ภาพนี้ก็มีโอกาสเกิดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ณ ปัจจุบัน time frame day ตอนนี้นะคะ เราจะมาโฟกัสสวิงนี้ ราคาเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ EMA เนี่ยชนหรือว่าสัมผัสกับกราฟนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น sideway นะคะ หรือว่าเกิดการพักตัวอยู่นั่นเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ time frame week ที่เราบอกว่าเขาเกิดเป็นแท่งเทียนสีแดงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ buy ใน time frame นี้เนาะ ส่วนตัวก็จะรอให้เกิดการพักตัวออกข้างแล้วไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดหรือว่า OM บริเวณนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นแบบนี้นะคะ ใน time frame นี้เราจะรอภาพนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถ confirm เข้าเทรดใน time frame ย่อยได้อีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ พอ drop ลงมาใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นสวิงที่เขาชัดเจนขึ้นเนาะ ราคาเนี่ยพอราคาลงมาด้านล่างตรงนี้เขาเกิดสัญญาณ classic divergence นะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณ classic di เนี่ยที่เกิดการข้ามสวิงนั่นเอง เราก็จะไม่นับ ราคาปรับตัวขึ้นไปนะคะ เกิดสัญญาณฮิตแต่ไม่ทำ new low นะคะ ราคาเริ่มออกข้างแล้วก็เกิดการยก low ยก high ขึ้นนะคะ นี่ตรงนี้ยก low ยก high นะคะ ราคาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมานะคะ ถ้าใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ สามารถยืนเหนือ EMA ใน time frame 4 ชั่วโมงนี้ได้นะคะ ส่วนตัวก็จะรอให้ time frame ย่อยๆนะคะ ใน time frame H1 หรือว่าอะไรก็ตาม ปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็เกิดแท่งเทียนสีแดงที่ไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA นะคะ เขาอาจจะเกิดขึ้นบริเวณแถวๆนี้ก็ได้ รอราคาย่อลงมานะคะ เป็น sideway เนาะที่ไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA แบบนี้นะคะ แล้วค่อย confirm เข้าเทรดปรับตัวขึ้นไป เก็บทีละแนวต้านนะคะ ก็อาจจะเป็นต้านนี้ก่อน อันนี้อันแรกเนาะ มุมมองแรกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าราคาไปชนด้านบนนะคะ แล้วเกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะรอให้ราคาเนี่ยไม่หลุด OM บริเวณนี้นะคะ แล้วย้อนตัวกลับมานะคะ รอให้ EMA ใน time frame นี้ support นะคะ แล้วก็เกิดภาพเดียวกันก็คือ time frame ย่อยๆ เกิดการพักตัวย่อยที่ไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA นะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้า แล้วค่อย buy นะคะ อันนี้เป็นมุมมอง buy เนาะ ก็เกิดมองว่ามีโอกาสเกิดทั้งสองแบบเลย อาจจะเป็นการพักตัวเล็กแล้วปรับตัวขึ้นเลย หรือว่าจะเกิดการพักตัวใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วค่อยพักตัวเล็กแล้วค่อยปรับตัวขึ้น ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย เพราะว่าณปัจจุบันนะคะใน time frame H4 เนี่ย ราคาเขาก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบของการพักตัวหรือว่า sideway นั่นเองนะคะ นี่นะคะ กรอบนี้ถ้าไม่หลุดเขาก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นปรับตัวลงอยู่ในกรอบนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้มุมมอง buy แล้วกันค่ะ และถ้ามุมมอง sell นะคะ ก็จะรอให้ราคาเนี่ยเกิดการ action บริเวณนี้เนาะ ปรากฏว่าราคา action ปรับตัวลงมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ราคามาชน OM บริเวณนี้แล้วเกิดการพักตัวเล็กๆนะคะ ที่ไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA ใน time frame H1 อย่างนี้ ปึ้ง แล้วก็เราก็จะ sell ลงมาสั้นๆ หาแนวรับถัดไปก็คือแถวๆนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะ ส่วนตัวให้น้ำหนักหน้า buy ได้เปรียบมากกว่านะคะ แต่ก็ยังบอกที่บอกว่าจะต้องรอภาพที่บอกก่อนถึงจะสามารถ buy ได้นะคะ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสที่จะ sell ไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะต้องรอให้เกิดเป็นภาพแบบนี้ก่อนราคาอาจจะไป action แนวต้านนะคะ แล้วปรับตัวลงมานะคะ ซ้ายจบปรับเป็นขวา EMA เนี่ย support นะคะ แล้วก็ค่อยปรับตัวลงแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับใครที่ติดตามเรามานะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ก็สัญญาว่าในปีนี้เนี่ยจะทำให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ